จับทารกเขย่า พี่เลี้ยงจอมโหด รอดมือกฎหมาย เจ้าของศูนย์ดูแลเด็กทารกหลังคลอดใน Taiwan ออกมาขอขมา หลังวิดีโอการทรมานเด็กทารกที่แสนจะสยอง ถูกเผยแพร่ออกมา พยาบาลอาวุโสวัย ห้าสิบสอง ปีจากศูนย์ ถูกจับได้ว่าเขย่าเด็กทารกในความดูแลอย่างรุนแรง สร้างความหวาดผวาให้กับผู้ปกครองที่มีลูกน้อยหลังจากที่วิดีโอรั่วไหลออกมา ทางศูนย์ได้ออกมาปฏิเสธความรับผิดชอบ ทว่าหลังจากการสืบสวนสอบสวนนานสองวัน ในที่สุดเจ้าของของศูนย์แห่งนี้ก็ออกมายอมรับสารภาพ ทั้งได้ขอขมาต่อประชาชน พร้อมอธิบายว่าพยาบาลโหดมีปัญหาชีวิตในวันเกิดเหตุ ทำให้เธอหงุดหงิดอารมณ์เสีย ก็เลยเอาอารมณ์ไปลงที่เด็กทารกแบบนั้นเนื่องจากผู้ปกครองของเด็กไม่เอาความ นางพยาบาลโฉดรายนี้จึงรอดเงื้อมือกฎหมายไป